หลังจากที่ทาง Google นะครับได้ปล่อย Android 11 เวอร์ชันล่าสุดออกมา พร้อมกับฟีเจอร์ใหม่เพียบเลยนะครับ ทาง droidsans ก็มีการทดสอบนะครับกับ Pixel รวมถึง OPPO Find X2 Pro ครับที่มาพร้อมกับ ColorOS เวอร์ชัน11 ตัวนี้ด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมพัดจาก droidsans นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตครับ Android 11 ทั้งหมดว่ามีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย ฟีเจอร์ Chat Bubble สำหรับตัวของ Chat Bubble นะครับ อันนี้นึกภาพออกไม่ยากเลย ตัวของ Facebook Messenger นั่นแหละ ที่เป็นกลมๆเด้งขึ้นมานะครับ คราวนี้ทุกแอปแชทนะครับและการติดต่อเนี่ยสามารถตั้งค่าเป็น Chat Bubble นะครับขึ้นมาบนหน้าจอของ Android ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะแตะและเป็นหน้าต่าง pop ขึ้นมาเพื่อเลือกตอบข้อความนั้นๆได้เลย และเป็นการแยกหมวดหมู่ให้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นแอปแชทจากตัวไหนยังไงบ้าง ด้วยความที่ฟีเจอร์ Chat Bubble นะครับมันถูกฝังไว้ใน OS เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแอปตัวไหนที่อยากใช้งานเนี่ยสามารถเรียกจากตัวของ Android Core ได้เลย และตัว Chat Bubble ตัวนี้นะครับยังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ให้สามารถเด้งแจ้งเตือนแม้ในช่วงเวลาปิดการแจ้งเตือนหรือว่า Do not disturb ด้วยนะครับเผื่อใครมี contact สำคัญสำคัญหรือญาติคนที่บ้านติดต่อมาเป็นเรื่องด่วนเนี่ยก็ยังเด้งเตือนได้อยู่ ฟีเจอร์ Media Center ตรงนี้จะเรียกว่า Media Center หรือ Media Control ก็ได้นะครับผม โดยจะเป็นการที่ทาง Android เนี่ยเอาตัวหน้าตาของการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาโชว์ขึ้นที่ด้านบนของแผง Notification ซึ่งจะเป็นตัว Control นะครับ อย่างเช่นเราเปิดแอปเล่นเพลงหลายตัวนะครับ อย่าง Spotify แล้วก็ YouTube Music ตัวนี้สามารถที่จะปัดปัดเลื่อนสลับได้เลย ไม่ต้องมี 2 หน้าจอที่ควบคุมเพลงแยกออกมาจากกัน เรียกว่าประหยัดพื้นที่มากขึ้น และก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วย นอกจากนั้นยังสามารถกดสลับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เลยด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใช้หูฟังบลูทูธอยู่ กดสลับเป็นลำโพงเครื่อง หรือว่าย้ายไปที่ลำโพงที่เป็น speaker ก็ได้ Power Menu ใหม่มาพร้อมฟังก์ชันการควบคุม Smart Home ใน Android นะครับ ปกติเวลาเรากดปุ่ม power นะครับค้างเอาไว้ มันจะเป็นการเลือกปิดเครื่อง restart เครื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเมนูทั้งหมดถูกย้ายไว้ด้านบนครับ ส่วนกลางกับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเสริมพวกการควบคุมอุปกรณ์ IoT เข้ามา เช่นถ้าเรามีพวก Chromecast นะครับ หรือว่าพวกลำโพง อุปกรณ์ต่างๆ ปลั๊กไฟ สวิตช์ Wi-Fi เราเตอร์ทุกอย่างที่สามารถคุมผ่าน IoT หรือว่า Google Home ได้นั้น ก็สามารถจะมาแตะเปิดปิด หรือว่าสลับการใช้งานตรงนี้ได้เลย รวมถึงบริการอย่าง Google Pay ด้วยนะครับ ที่เราไปใช้จ่ายตังค์เนี่ย แต่ว่าตอนนี้ไทยไม่รองรับนะ ก็สามารถจะกดและเลือก Google Pay ในการใช้จ่ายเงินได้ทันที ซึ่งตัวนี้ก็คือการใช้ในการจ่ายแบบแตะตื้อนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อไปเนี่ย Google Pay เปิดในไทยเมื่อไหร่ เราสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ครับในการแตะกับเครื่องจ่ายตังค์ได้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ยกระดับความปลอดภัยเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ประเด็นเรื่องของแอปต่างๆครับที่ขอสิทธิ์ในการใช้งานพวก Location Service ครับตำแหน่งที่เราอยู่กล้องถ่ายรูป หรือว่าแม้แต่ภาพถ่ายในตัวเครื่องนะครับ หลายคนจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่ามีหลายกรณีมากๆที่เฮ้ยทำไมแอปนี้ขอข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เลยหรือเปล่า ซึ่งใน Android 11 นะครับก็มีการแก้ไขตรงนี้แล้ว โดยมีการตั้งค่าให้หลายรูปแบบมากขึ้น อย่างเช่น One Time Permission นะครับคือถ้าเปิดใช้แอปตัวนี้ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลตรงนั้นแค่ครั้งเดียว เรียกว่าแอปพวกนี้นะครับไม่สามารถจะแอบเปิดนะครับใช้งานกล้องหรือไมโครโฟนได้เลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือการล้าง permission ทิ้งนะครับพูดง่ายๆว่าแอปไหนที่เราเคยเปิดใช้งานมาแล้ว ผ่านไปอีก 3 เดือนไม่เคยเปิดใช้เลยเนี่ยมันจะถูกเพิกถอน permission ทุกสิ่งอย่าง ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลตรงไหนได้นะครับถึงเวลาเปิดแอปใหม่ขึ้นมาอีกรอบนึงก็ต้องให้สิทธิ์ใหม่ทั้งหมด ฟีเจอร์การบันทึกวิดีโอหน้าจออันนี้เป็นฟีเจอร์ที่จริงๆ แล้วตอนนี้ Android แทบทุกยี่ห้อมีให้หมดแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันมากับตัวของ OS ของแต่ละค่ายที่พัฒนาเพิ่มเติมเข้ามา แต่ว่ารอบนี้ Android 11 ครับใส่มาให้ในตัว OS เลย สามารถจะบันทึกหน้าจอวิดีโอได้นะครับ หลายรูปแบบ ซึ่งนอกจากจะบันทึกหน้าจอตัวเครื่องเป็นวิดีโอได้แล้วนะครับ ยังสามารถจะเลือกซอสเสียงได้ว่าจะเป็นเสียงจาก System หรือว่าเสียงจากไมโครโฟนภายนอก จากที่ไปทดลองมานะครับผมมันจะบันทึกจากความละเอียดสูงสุดของหน้าจอเสมอ ประวัติการแจ้งเตือนหรือว่า notification log ฟีเจอร์นี้นะครับ ตอนแรกก็งงว่ามีไปทำไม แต่พอเห็นแล้ว เฮ้ย มันเด็ด มันว้าวมาก เพราะว่าเราสามารถจะย้อนกลับไปอ่านการแจ้งเตือนต่างๆ ของแต่ละแอปที่มันเด้งขึ้นมาบนหน้าจอได้ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราเปิดมาแล้วโอ้โหมันเยอะมาก มันรกเกินไป ก็จัดการเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับ เอาไว้พอมีเวลาเนี่ยสามารถย้อนกลับไปอ่านได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็สามารถจะย้อนกลับไปดูพวกข้อความต่างๆที่เขาส่งมาได้หมดเลยนะครับ รวมถึงสามารถใช้อ่านนะครับแชทต่างๆ ที่เด้งมา โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ด้วยว่าเราแอบอ่านไปแล้ว แต่ข้อจำกัดก็คือมันไม่สามารถอ่านข้อความที่พิมพ์ยาวๆได้นะครับ อันนั้นมันจะขึ้นว่า you have new message แทน หรือว่าคุณมีข้อความใหม่เข้ามา ส่วนข้อความที่เก็บเอาไว้นะครับ อันนี้จะสามารถเก็บ log ย้อนหลังได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับเราว่าจะเปิดหรือปิดเอาไว้หรือเปล่า Android Auto พร้อมทำงานแบบไร้สาย ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะมีการใช้งาน Android Auto กันแล้วนะครับผม เพราะว่านอกจากรถรุ่นใหม่จะรองรับนะครับ การเสียบ USB ปุ๊บเข้าไปแล้วมีตัว Navigation Console ขึ้นมาบนแผงแดชบอร์ดนะครับ หรือบางคนก็อาจใช้เครื่องเสียงตัวใหม่ในรถนะครับผม อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto ได้ด้วย รอบนี้ก็ตัดปัญหาความยุ่งยากในการใช้สายออกไปนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto แบบไร้สายได้เลย แต่ก็เพิ่มปัญหาใหม่อย่างหนึ่งเข้ามาก็คือ อุปกรณ์เครื่องเสียงในตัวรถนั้น ต้องรับ Wi-Fi 5 GHz นะครับ Airplane Mode แบบใหม่ไม่ปิด Bluetooth อันนี้ก็ตามชื่อฟีเจอร์เลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมาร์ทโฟนแทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เวลากด Airplane Mode ปุ๊บ มันตัดทุกการเชื่อมต่อโหมดมือถือ Wi-Fi รวมถึง Bluetooth ด้วย ซึ่งส่วนมากเวลาขึ้นเครื่องบินไปเนี่ย เราใช้หูฟัง Bluetooth ในการฟังเพลงถูกไหมครับ ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยก็ตัดไป ต้องมากด Bluetooth เพื่อเปิดและเชื่อมต่อใหม่ แต่มาคราวนี้นะครับ Airplane Mode บน Android 11 เนี่ยกดปุ๊บ Bluetooth จะไม่ถูกปิดครับ ปักหมุดแอปไว้บน Share Sheet นี่หลายคนได้ฟังตอนแรกอาจจะงงว่าฟีเจอร์อะไร อะไรคือ Share Sheet อะไรคือปักหมุด ต้องบอกว่าปกติแล้วเราใช้งานมือถือสมาร์ทโฟนตอนนี้นะครับ อาจจะมีการ Copy ข้อความหรือแคปหน้าจอแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆบ่อยๆถูกไหมซึ่งตัวปักหมุดบน Share Sheet ครับก็ช่วยให้เรานะครับเอาแอปที่เราใช้งานแชร์บ่อยเนี่ยมาปักหมุดเอาไว้ได้เลย พอถึงเวลากดแชร์ปุ๊บนะครับคราวนี้แหละแอปที่เราใช้งานบ่อยก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆให้เราเลือกได้ทันที ปรับดีไซน์ไอคอนใหม่ด้วย icon shape ส่วนหน้าตาของ Android 11 ครับผมก็สามารถจะเลือกปรับเปลี่ยนครับตัวของไอคอนได้นะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมแข็งๆเนี่ยก็สามารถจะเลือกปรับได้ 3 รูปแบบด้วยกัน อย่าง Pebble นะครับก็จะเป็นขอบมนๆนะครับ อย่าง Bezel ในด้านข้างจะเป็นหยักๆนะครับคล้ายๆกับบิสกิตหรือว่าเหมือนกับดีไซน์ของโก๊กแจกันนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ crop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดขอบให้กลายเป็นแบบแปดเหลี่ยม อัปเดต patch ความปลอดภัยได้ผ่าน Google Play ก่อนหน้านี้นะครับทุกครั้งที่ Google ปล่อย Security Patch ออกมานะครับหรือว่า patch ความปลอดภัย เราก็ต้องรอให้แต่ละค่ายมือถือเนี่ยนำเอาไปปรับแต่งให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วค่อยปล่อยออกมาผ่าน OTA ซึ่งบางรุ่นอัปเดตช้า บางรุ่นอัปเดตไว บางค่ายโอ้โหกว่าจะอัปเดตทีเดียว 3-4 เดือน แต่ใน Android 11 นะครับผมตอนนี้ Google สามารถจะ push ตัว Security Update นะครับผ่าน Google Play หรือว่า Play Service ได้แล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับสมาร์ทโฟน Android ทุกเครื่องสามารถอัปเดต Security Patch ได้เป็นแบบรายเดือน ไม่ช้าไปกว่ากันแล้ว แยกข้อมูลส่วนตัวออกมาจากระบบองค์กร สำหรับฟีเจอร์นี้นะครับผู้ใช้งานทั่วไปคงไม่กระทบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆ ข้อมูลต่างๆภายในตัวเครื่องครับก็ขึ้นอยู่กับ provision ขององค์กรทั้งหมด แต่ใน Android 11 นะครับสามารถจะสร้างโฟลเดอร์ส่วนตัวขึ้นมาทำให้ระบบ IT เนี่ยไม่สามารถจะเข้ามายุ่งกับพวกไฟล์ต่างๆ ตรงนั้นได้ ส่วนฟีเจอร์เสริมที่มากับ Pixel Phone โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวของ Smart Reply นะครับที่เราสามารถจะตอบแชทนะครับผ่านการแนะนำของ Gboard ได้เลย ส่วน Overview Action นะครับที่ทำงานหลังจากเราแคปหน้าจอแล้วเนี่ยมันก็จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น เช่นอาจจะมีการแนะนำนะครับ crop ภาพบางส่วนอัตโนมัติ หรือว่าสามารถจะเลือก Copy ข้อความออกไปใช้งานต่อได้เลย ทั้งการเอาไปแชร์ต่อหรือว่าการไปแปลผ่าน Google Translate รวมถึงสามารถไป search ค้นหาได้ด้วยนะครับ กรณีที่เราแคปพวกสินค้าต่างๆ ใช่ไหมมันก็มีการแนะนำว่าจะเอาภาพนี้ไป search เพื่อหาซื้อของแบบนี้ต่อไหม Smart Folders นะครับ อันนี้ถ้าเกิดปกติแล้วใครชอบกรุ๊ปแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นโฟลเดอร์เดียวเนี่ย อย่างเช่นแอปธนาคารหลายๆ อันน่ะ ก็ลากมารวมๆกันถูกไหมครับ ตรงนี้ครับตัวระบบมันจะตั้งชื่อให้อัตโนมัติอย่างเช่น ตอนแรกผมลองลากมา มันขึ้น Banking คือเป็นโฟลเดอร์ธนาคาร หรือบางครั้งเราลากมา มันขึ้น Finance หรือว่าแอปการเงิน เรียกว่าเป็นการใช้ AI นะครับมาช่วยตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้โดยอัตโนมัติ App Suggestion นะครับฟีเจอร์นี้ตัวของ Android เนี่ยมันจะเรียนรู้การใช้งานของเรา พอมันเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับ ตามช่วงเวลาของแต่ละวันเนี่ยเราใช้แอปไหนบ่อย ตัว Dock ด้านล่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของแอปพลิเคชัน รวมถึงถ้าเกิดเรามีการดึงแอปไหนออกมาจาก Dock ครับแล้วมันว่างอยู่ ตัวระบบก็จะหาแอปที่เราใช้บ่อยเนี่ยมาเสริมแทนจน Dock เต็ม ซึ่งฟีเจอร์นี้สามารถเลือกเปิดปิดการใช้งานของตัวแอป Suggestion ได้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับของ Android 11 นั้น ก็สามารถใช้งานได้บน Oppo Find X2 Pro เครื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ยกเว้นบางอันที่เป็น Exclusive Pixel เท่านั้นนะครับผม ส่วนฟีเจอร์ใหม่ๆของ ColorOS 11 นะครับที่ทาง Oppo ใส่เข้ามาให้นี่ เดี๋ยวขอไว้เทปหน้าละกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ